อาร์มลำไยคืนเวทีร้องเพลงคู่กันในรอบหลายปีปลดล็อกใจย้ำมิตรภาพไม่เคยจางหายดีใจได้กลับมายืนเคียงข้างกันลุ้นผลงานคู่ในอนาคต เรียกว่าสร้างรอยยิ้มและน้ำตาในคราวเดียวเมื่อลำไยไหทองคำและอาร์มชุติมากลับมาโคจรเจอกันอีกครั้งในรอบหลายปีพร้อมยืนเคียงข้างบนเวทีเดียวกันอย่างสง่างามหลังผ่านรอยร้าวในอดีตจากปมลิขสิทธิ์และสัญญาศิลปินโดยมีนายห้างประจักษ์ชัยร่วมปรากฏตัวครบแก๊งในงานแถลงข่าวสุดยิ่งใหญ่พร้อมโชว์เพลงแจ้งเกิดผู้สาวขาเลาะให้แฟนๆได้หายคิดถึงล่าสุดที่งานแถลงข่าว The Grand Festival จักรวาลแห่งความสุขภายใต้ความร่วมมือกันของ MGAX ไหทองคำ X หมอลำไอดอลณเซ็นทรัลเวิลด์หลังจบงานอาร์มลำไยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงความรู้สึกที่ได้กลับมาร้องเพลงด้วยกันอีกครั้ง ห่างหายไปนานกี่ปีกว่าจะได้ร้องเพลงคู่กัน อาร์มถ้าเป็นงานคอนเสิร์ตเลยก็นานมาก 6-7 ปีรู้สึกยังไงบ้างได้กลับมาร้องเพลงคู่กัน อาร์มเป็นความรู้สึกที่บรรยากาศเก่าๆมันกลับมาเพราะปกติบนเวทีก็ร้องด้วยกันดีใจค่ะขอบคุณทางผู้ใหญ่ด้วยถ้าไม่มีผู้ใหญ่ก็คงไม่มีโอกาสได้มาร้องด้วยกันแบบนี้ ซีนที่ได้อยู่ด้วยกันได้พูดคุยกันเป็นยังไงบ้าง อาร์มคุยกับอาจารย์ประจักษ์เยอะมากบอกยินดีด้วยนะวันนี้ให้คนได้เห็นว่าเราทำงานร่วมกันได้ ทำตัวถูกไหม อาร์มทำตัวถูกค่ะเรายังเป็นมิสแกรนด์หนองเริงนะเพราะอาจารย์รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนที่ไหน ความรู้สึกเก่าๆที่เคยทำงานด้วยกันก่อนหน้านี้มันผุดขึ้นมาไหม อาร์มก็มองตารู้ใจเลยอบอุ่นมากอย่างที่บอกว่าถ้าเราทำให้อาจารย์หรือพ่อแม่ผู้ใหญ่ที่เคยผลักดันเราภูมิใจแปลว่าเราตอบโจทย์ ลำไยวันนี้ดีใจแค่ได้กลับมายืนข้างๆกันได้ร้องเพลงบนเวทีด้วยกันด้วยความสง่างามอีกครั้งหนึ่งคิดถึงบรรยากาศเก่าๆแต่ก่อนเรากินนอนอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกัน24ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำปัญหาหลายอย่างก็ผ่านไปด้วยกันร้องไห้ไปด้วยกันพอขึ้นมาจับไมค์ปุ๊บการพูดคุยบนเวทีมันเป็นธรรมชาติเราพูดคุยพูดเล่นกันมันคือความไม่ต้องปรุงแต่งเรียกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนไปสำหรับเราสองคน ลำไยใช่ค่ะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปจากเดิมด้วยนิสัยแล้วก็การพูดคุยของเราแต่เราเห็นพัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้วเราก็มาอยู่ในจุดสูงสุดของชีวิตแล้วได้ยืนบนเวทีด้วยความสง่างามได้ร่วมงานกับองค์กรใหญ่ๆวันนี้ทุกคนเติบโตจากเหตุการณ์นั้นเราเป็นคนกลางมันก็พูดยากทุกปัญหาเรารู้แต่เราไม่สามารถออกมาบอกทุกคนได้เรารักทั้งสองคนสิ่งที่เราทำได้คือพูดเท่าที่พูดได้วันนี้ปลดล็อกตัวเองทำงานด้วยกันชัดเจนมากขึ้นต่อหน้าสื่ออยู่ในจุดสูงสุดของชีวิตแล้วภูมิใจกันและกันยังไงบ้าง ลำไยภูมิใจมากเราอยู่ด้วยกันตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลยวันหนึ่งเราเดินแยกกันรู้สึกเหมือนอกหักเหมือนกัน มันผ่านมรสุมมาวันนี้เขาสำเร็จในจุดนี้เราเอาใจช่วยเราดูอยู่ตลอด อาร์มภูมิใจอยู่แล้วเขาประสบความสำเร็จมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเขามีงานต่อเนื่องเขาประคับประคองตัวเองได้ดีมากทำงานเรื่อยๆกระแสยังคงที่ภูมิใจมาตลอดอยู่แล้วก่อนเข้ากองไปขอรองเท้ากับเขาด้วยคนชมว่าเป็นคู่แท้ อาร์มแก๊งเราจะมีอีกคนหนึ่งคือเนสกาแฟพวกเรากินนอนด้วยกันเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่ค่ายเล็กๆหลังจากนี้จะกอดกันแน่นกว่าเดิมใช่ไหม ลำไยแก๊งของเราจะมีความไม่ได้คุยกันตลอดเวลาบางทีหายหัวบางทีทักไม่ตอบเป็นปกติแต่เวลาที่ใครสักคนมีปัญหาเราจะรวมตัวกันโดยมิได้นัดหมายเป็นห่วงกันตลอด